กลับมาขั้นอารมณ์เรื่องของแบงก์ออมสินเขาสักนิดหนึ่งดีกว่า
ไม่ตอบ แบงก์ออมสินฝากมาแจ้งนะคะใครที่จะทำธุรกรรมจะได้รู้เวลานะคะธนาคารออมสินเขาขอแจ้งนะคะเปลี่ยนเวลาปิดทำการของสาขาในห้างสรรพสินค้านะคะทั่วประเทศนะคะโดยสถานการณ์โควิด -19 ที่เกิดขึ้นธนาคารออมสินก็จำเป็นต้องเปลี่ยนเวลาในการปิดทำการย้ำว่าห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศเป็นเวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นนะคะตั้งแต่วันที่ 6 มกราคมเป็นต้นไป จนกว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลงรับทราบโดยทั่วกันใครทำธุรกรรมแบงก์ออมสินนะคะเขาปิด 6 โมงเย็นนะ นั่นแหละ
6 โมงเย็น
ใช่ทุกทีอาจจะมีทุ่มกว่าทุ่มครึ่งอะไรก็ตามนะคะแต่ตอนนี้ 6 โมงเย็นทุกห้างทั่วประเทศ
ก็ดีแล้วก็ดีละก็ดีละ
ตามนโยบายรัฐบาลไง
อย่าลากเวลาเลย ก็สงสารพนักงานของแบงก์เขาด้วยเหมือนกัน อยู่ลากยาวๆในห้างสรรพสินค้าครับก็นั่งหวาดเสียวเหมือนกัน
แต่ก็อยู่มาทั้งวันนะ
ก็ใช่ไงก็ใช่
<laughs> อีกชั่วโมงเดียวเองนะ
อืม
<laughs> อ่ะไม่เป็นไรก็สนองนโยบายภาครัฐนะคะในการปรับเปลี่ยนการทำงานอะไรต่างๆนะคะ
ก็มีความหมาย โอเค